ก็เขาเป็นแบบคนที่น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาพูดอะไรอย่างนี้กับเราบ่อยๆอยู่แล้วไหมก่อนแบบว่า
อยู่แล้วค่ะเขาเป็นคนแบบ ปากหวานพูดเพราะอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบ ชอบอวยอ่ะ <laughs> พี่มิกเป็นคนชอบอวยชอบทำให้แบบ คนรอบข้างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เรามันมีแบบ หวั่นไหวบ้างไหม
สนใจไหมหวั่นไหว
อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้แบบพี่น้องที่ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มิกค่ะมิกคือยังไงคะสถานะ
หลายคนจับตาความสัมพันธ์เรา
เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน <laughs> ไม่
ทำไมเรามีท่าแบบในการตอบด้วย
จังหวะผมมันรุงรัง
พี่น้องจริงหรือเปล่า
พี่น้องจริง อะไรนะ
พี่น้องจริงปะคะ
อ๋อ พี่น้องจริงค่ะ
แต่ว่าการ Happy Birthday การคำอวยพรมันดูแบบใส่ใจมีอะไรแบบ
ก็เขาเป็นแบบคนที่น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาพูดอะไรอย่างนี้กับเราบ่อยๆอยู่แล้วไหมก่อนแบบว่า
อยู่แล้วค่ะเขาเป็นคนแบบ ปากหวานพูดเพราะอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบ ชอบอวยอ่ะ <laughs> พี่มิกเป็นคนชอบอวยชอบทำให้แบบ คนรอบข้างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเราน่ารัก
เออ
เขาก็น่ารักเหมือนกัน
แล้วเราชอบผู้ชายปากหวานไหมคะ
<laughs> ก็ชอบคนพูดเพราะค่ะ
อีสเปคเลยเนาะพี่
<laughs> คนชงไม่อยู่ที่ไหนนะอยู่นี่
อยู่ตรงนี้
อ่ะตะกี้ไม่เห็นเนาะของขวัญวันเกิดย้อนหลังไม่เคยขาด
ไม่เคยขาดเลยเขาเป็นคนแบบ ใส่ใจเป็นคนแบบใส่ใจคนรอบข้างรวมถึงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้แอบส่องหรือยังว่าเป็นอะไร
ยังเลยแต่เห็นถุงก็แบบ
ไม่ธรรมดาเนาะ
เออยิ้มออกละเออไม่ธรรมดา
มาทันมาทัน
เอางี้
น่าจะสูงอยู่
ไม่ว่าจะได้อะไรมาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจอยู่แล้วเพราะมันเป็นของขวัญที่เขาให้จากใจอะไรเงี้ยค่ะ
มีเขามีถามไหมว่าอยากได้อะไรวันเกิด
ไม่ถามเพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าแบบเราชอบอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่เราทำงานกันมา2 ปีแล
หรือว่าเราชอบ้ให้เขาดูว่าเราแบบชอบอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างงี้ตลอด
ว
เขารู้ใจเราแหละ
จริงๆหนูก็ชอบไถแล้วก็แบบเออพี่นานี่น่ารักเนาะอะไรอย่างงี
เป็นการบอกไกลๆ
้ ไม่ได้บอกไกลๆไม่ได้ขอเราไม่ได้ขอ
เราเป็นคนช่างสังเกตเองใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะจริงๆโดนฉีดยาบ่อยๆโดนพวกพี่ๆฉีดยาแล้วแฟนๆลุ้นอย่างเงี้ยเรามันมีแบบ หวั่นไหวบ้างไหม
สนใจไหมหวั่นไหว
อนาคตไม่รู้แต่ตอนนี้แบบพี่น้องที่ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องความเซ็กซี่ก็ได้จากเขาเหมือนกันเนาะเขาก็ฉีดยาเราเก่ง
โอ๊ยอันนั้นเขายิ่งกว่าเดี๋ยวนี้เขาเปิดนี่ค่ะจะถึงสะดือละหนูเห็นเสื้อวันนี้แฟนคลับบอกเปิดให้ถึงสะดือเลยค่ะ หนูบอกใจเย็นแค่นี้แบบแค่นี้ก็ลึกแล้ว
บายบายอยู่ด้วย ห่วงไหม
อะไรนะคะ
ห่วงไหมเขาโชว์แบบ
ก็บอกเขาว่าเบาๆหน่อย
ใจหน้าไปแล้ว
ใช่
จริงๆเรื่องที่พอเขาแบบเรื่องรูปร่างของเราพอเขามาแบบ support เรา happy ไหม
จริงๆจริงๆหนูก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้กดดันตัวเองแล้วอะเออมันก็จะมีแบบเราเป็นมนุษย์อะเนาะมันต้องมีช่วงขึ้นช่วงลงอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงเวลาระยะเวลาในการแบบว่า enjoy ชีวิตอะไรเงี้ยบางทีมันเหนื่อยก็อยากกินก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรื่องความเซ็กซี่เราก็ไม่แผ่วเนาะเพราะพอมั่นใจแล้วแบบฉันก็เต็ม
หนูรู้สึกว่าพอเรารักตัวเองแล้วอะแล้วพอเรามั่นใจอะเราอยากใส่อะไรมันก็แบบเออเราก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็จะส่งไปถึงคนที่แบบเออเห็นเราอะไรเงี้ยว่าแบบเออก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราก็ happy กับณตอนนี้แล้วด้วย
ใช่หนูก็ตอนนี้ชีวิตแบบว่าโอเค happy ดีมากอะไรเงี้ย
โสดไหมคะตอนนี้
ค่ะ
นี่คือมันเป็นเสียงมันเบาจังเลยอ่ะ
มันดูไม่มั่นใจอ่ะมันตอบไม่เต็มคำ
มันดูไม่มั่นใจ
โสดค่ะโสด
หรือว่าโสดบ้างไม่โสดบ้างคะ
ก็มีคนเข้ามาบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นเออ
โสดแต่ไม่สนิท
มีคนเข้ามาบ้าง
ใช
ไม่นับ่หนึ่งนี้ใช่ปะ
ไม่ได้ปิดใจละกันอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่รู้ว่าตอบไงแล้วอ่ะ
เรียกว่าตอนนี้ก็คือมีคนคุยแหละ
ใช่ค่ะ
ให้ไปเดาได้ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
เดาได้ไหมว่าเป็นใคร ไม่ใช่คนตรงนี้ไหม
ไม่พูด <laughs>
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ